อืม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวก่อนนะครับ ตอนแรกเราต้องทำของก่อน เรียบร้อย อีกนู้นหนึ่ง มีคนตายมาคนหนึ่ง คือใคร มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เรา น่าจะเป็นชมพูมากกว่านะ ชมพู สีชมพู สีชมพู ชมพู ชมพู สีชมพู ชมพู ชมพู ไหนเมื่อไหร่จะมาเนี่ยอีกตั้งนาน เมื่อไหร่เนี่ย สีชมพู สีชมพูหมดเลย ไม่มีใครโหวตถูกอ่ะ ไม่มีใครโหวตถูกเลยเหรอ มีคน100เต็ม มันคืออะไรอะ ไม่มีทาง ลาก เรียบร้อย นี่คืออะไร เอา สีชมพูไง บอกแล้วว่ามันคือสีชมพู สีชมพู จริงด้วย กับสีแดง เฮ้ยสีชมพู เฮ้ย โอ้ยโรบัสหมด ต้องใช้300คูณ3อ่ะ700 VIP โอ้ 1.000 มันจะเริ่มแล้วเดี๋ยวก่อน จะดูอะไรเนี่ย เย้ได้เป็น Impostor
ชนะยัง
อย่าเพิ่งฆ่าคนนะครับ ตอนนี้มีคนอยู่ เยอะเลย รูปเรือ จะเริ่มอะไรตอนนี้กันอันเนี้ย ง่ายๆสี อะไร ลืมแล้ว เดี๋ยวที่มาเริ่มจะดี ก็คือคนเหลืองนั่นแหละเหลือง เชื่อ <laughs> มีคนว่าเรา ไม่ได้เป็น ผู้ตะวันกับภูผา30นี่เราว่าคนนี้ เร็วๆสิ เวลา นี่คนนี้ ไม่มีใครโหวตถูกอีกแล้ว เหลือ อีกสองคนก็คือเรากับอีกคนนึงชื่ออะไรไม่รู้ รู้เลย ฆ่าได้สองคนหนึ่ง เฮ้ยหาคนไม่เจอเลย19อ่าฮะมีคนถูกฆ่าตาย ไม่ใช่เรานะเว้ย ไม่ใช่เราไม่ใช่เราคนนี้ <laughs> คนนี้ไงคนนี้คนนี้ คนนี้ นี่ไง มีเลยคนนี้ เชื่อเรา เชื่อเราเราไม่ได้เป็น เราเพิ่งฆ่า <laughs> สองคนนี้ครับเป็น เวลาเมื่อไหร่จะหมดกันแล้วเนี่ย <laughs> ขอเลยแป๊บหนึ่ง18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ฟลิง ใครอะ ไม่มีใครโหวตถูกเลย ไม่มีใครโหวตถูก เฉพาะเราเป็น Impostor ชนะ แม่หมวย Impostor ชนะ เย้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  อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งกดแชร์ สวัสดีครับ บ๊ายบาย